ห้าสี่สาม สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกท่านเอ่ออยู่กับนัทคุริโอแคชเกมมิ่งครับผมกับดีเจคองครับผมกับใครครับ
สวัสดีครับ เรียวคุงครับจากช่อง Demon Thunder Demon Thunder ก็ Channel ครับ
โอเคครับผมไปเริ่มกันเลยกดเลย
ไม่ถึงอ่ะ
กดเลย แม่โอเค เดี๋ยวเจอกันในเกมครับผม
Team Deathmatch.
เอาละครับเรามาถึงในด่าน
โอเคเข้าไปอยู่ด้วยกัน
ด่านอะไรวะอาคาเดม
เออคาเดนเกมมา
Take no prisoners, comrades.
ลุยเลย
เป็นเอ็มเคนี่หว่าลืมลืมไปเปลี่ยนเป็น
เฮ้ยปิงเขียวด้วยโอ้โห
เอ็ม เคแล้ว
สวยสวยปิงเขียว
โอเคหวังว่าคงไม่เจอแฮกนะ
ตกเทรนแตกเลย
<laughs> ไปข้างบนข้างบนข้างบนของออกไปเจอแน่ๆออกไปเจอออกไปเจอ
เจ็ดเป็นหนึ่งเอ
เยส first blood ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ด้วยได้ first อีก เฮ้ยทางขวาขวา หน้าห้าง ข้างล่างเนี่ยไม่มีสักคนเลยไม่โผล่มาให้กูยิงสักตัวเลย ใจร้ายอ่ะ
ถ้าจะมาข้าง
อยู่หน้าที่ที่ดูหนึ่งเจ็ดนั่นนะไม่ใช่มาหน้าห้างหมดเลย ระวังหน้าห้าง มาหน้าห้างส่วนใหญ่หน้าห้างหน้าห้าง
ๆอ้าวโอ้ยมันมาแล้วมาแล้วโอ้
ข้างล่างดูให้ไม่ต้องกลัวหรอก
โอ้
เฮ้ยของหลังห้างหลังห้าง หลังหลังเข้าประตูหลังประตูหลัง
U A V online.
อันนี้ช่วยได้เยอะแน่นอนปื๊ดนั่นไง
ไปของขวาขวา
นั่นเอาให้อยู่
มันไม่ตายวะ
โอ
โอ้้
ย
ไม่มีแหลกไว้นะเมื่อกี้ไอ้อาร์ตอองแล้วเว้ย เขาขาแม่งแป๊บ
Counter U A V up. They're blind.
เฮ้ย
Heads up. Enemy U A V spotted.
ข้างบนข้างบน
นี่ไงหนึ่งตัว สองตัว
เขาออกมาขวาตัวหนึ่งนะ
เห็นแล้ว
หน้าห้าง
อ้าว ตายยังวะ
โอ้โหไม่โดนหรอวะ เอ็ม เค สี่ ไม่ใช่นานเริ่มรัวแล้วไม่เริ่มไม่โดนแล้วอะไรวะ ใจร้ายที่สุดเลย
เฮ้ยเคาน์เตอร์ข้างล่างว่างเปล่ากูลงไปแอบกันนี่ความโดน
ว่าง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  นอนข้างกูเลย
ไปละไปละไปละเจ็ด เอ้ยที่หอลิคอนโดนออกเออโอเคมาละ
Friendly recon drone inbound.
คอออกไปนะออกไปนอกห้างเลยออกไปนอกห้างเลย
เอาแล้วไปแล้ว โอ้โหหลบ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  เนี่ยอยู่ข้างบนตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่ง
โอ้ยกูเข้าไปยิงได้นะ
เฮ้ยข้างนอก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  ชนะไหมเนี่ยคิดว่าจะชนะไหมเนี่ย
มีสิทธิชนะเขาห่างกันเคยห่างกันเกินครึ่ง
เฮ้ยเนี่ยอยู่เออนั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมข้างนอกสองตัว
ระเบิดจุดเท่านั้นไประเบิดระเบิดจุดเท่านั้นไปเดี๋ยวพวกนั้นยิงเอง เดี๋ยวข้างล่างเฝ้าให้
เออนี่นี่ในในห้างในห้างใน ในห้างหนึ่งตัว ในห้างหนึ่งตัวอ่ะ ท่านอาร์ตมาแล้วครับสวัสดีแฟนๆหนะครับ เฮ้ยมันหมดแล้วอ่ะไปแล้ววิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังยิงให้หน่อยยิงยิงยิง
ไม่ได้ดิ
Counter U A V up. They're blind.
ของหลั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 ง
โอ้โห ไปไปไปบุกต่อ
เอ็ม เคไม่ใช่นานแม่งเริ่มรัวเลยเฮียเอ้ยแม่งฝีมือตกหมด
Enemy S A M detected.
บุกต่อ บุกต่อบุกต่อ
Care package ready for delivery.
ไหนวะ
เอาอีกตัวจะเอาจะลุเอาลิฟจะเอาพีเดเตอร์
โอ้โอ้
ผมให้กูยิงตัวเธอ ข้างบนข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนกันอยู่ข้างบนกันสองตัว
ผมกูว่ากูมีสิทธิ์ตายตัวหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
Launch. Repeat. Predator missile ready for launch. Friendly Predator missile inbound.
เอาไปกิ น
ซุ่มสวยงาม อยู่ตรงไหนอีกวะ เฮ้ยยังไงผมว่า
ข้างบนข้างบนข้างบนมีตัวหนึ่งแอบอยู่ใช้ใช้มีด
เฮ้ยหน้าห้าง หน้าห้าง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  หน้าห้างมาแล้วหน้าห้างมาแล้ว
ของของหลังหลังของ
หลังไหนวะ
หลังห้างไงบ้า
เฮ้ยนี่ไง นี่ไง
Awaiting coordinates.
มีคนดังโดนฉึกไม่ได้ยินเลยเหรอ
Care package on the way. Heads up, enemy U A V spotted.
เปิดกล่องแป๊บ
โอ้ ลูกซอง ในห้างข้างบนอะเพียบเลย
I M S ready for deployment. Enemy advanced U A V spotted. I M S ready for deployment.
Advanced ยู เอ วี ว่ะ
กลัวอะไรอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างอ้าสโลสตัน ออกไป โอ้
U A V online.
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก โอ้ยโดน อี เอ็ม พี ว่ะ
ตายเว้ย
โอ้
โผล่มัน
ได้เดี๋ยวเว้ย
ไรไม่ไปแล้วเหรอ
เป็นลูกเป็นลูก
Hostiles jamming our radar.
กูก็จะไม่เรดาร์เหมือนกัน
They're blind. Heads up, enemy U A V spotted.
โอ้โห มันมีแหลกบางช่วงว่ะ รู้สึกไหมคอง
โอ้ โอ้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 ข้างล่างหนึ่งตัวข้างล่างหนึ่งตัว
ถอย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 
โอ้ยระเบิดสิโม
อืมเดอะเรนเดอร์แน่ เอออาร์ต ไอแฮกเกอร์นั่นเปลี่ยนชื่อเลยนะ
ยังอยู่วะไม่อยู่
เปลี่ยนชื่อเป็นมิกมิก มิกกี้
โอ้ตาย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 
เปลี่ยนเป็นอะไรก็เอาเถอะ
อาร์ตสวัสดีแฟนๆหน่อย อาร์ตอยู่
ก็หวัดดีไปแล้วไง
สวัสดีวะ
เออ
เฮ้ชนะแล้ว
ผู้ทำเสียง
เยี่ยม
ครับเออ
ผู้ทำเสียงคอกฟี่คอกฟี่ไม่ได้ยินอีก
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีกัน
ขอลาไปด้วยช็อตท้ายของฝ่ายตรงข้ามนะครับโอ้โหซีโฟ
อ่าอู้
ตู้ม
สโล
ครับนะครับ
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ